โรคพวกนี้มันเป็นพาหะนะครับนำพวก ที่กินเลือดนะครับพวกยุงพวกเห็บพวกไล่นะครับ แมงวันนะครับ ติดไฟฉีดยาป้องกันพ่นป้องกันก็ได้นะครับก็ซอยได้นะครับพี่น้อง
เรรัน channel เย้
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel นะครับ อ่าเรื่องวัวๆกับพวกเฮาเรรัน channel คือเก่านะครับผม มื้อนี้ผมสิพามาเมืองนะครับมาอัปเดต งัวที่เป็นโรค lumpy skin นะครับที่เป็นกันอยู่ตอนนี้หลายๆนะครับ อันนี้ อันนี้รักษาแล้วมาเจ็ดมือนะครับ เจ้าของรักษาตามอาการมาเดี๋ยวพามาสอบถามเรานะครับ ว่าเหตุจังไดมันคือ อ่าอาการมันถูกเล่าก็ดีขึ้นแล้วนะครับนี่ครับไข้แน่แล้วกินหญ้ากินหยังแน่แน่ส่งคือแล้วครับนี่ ครับผม อันนี้ครับเจ้าของครับเจ้าของงัวครับสวัสดีครับ ครับผมเจ้าของงัวซื้อหยังครับผม
เจ้าของวัวชื่อว่าออดครับ
ซื้อว่าออดครับผมนี่ครับ หางัวงัวเล่ากับมี สามสี่ตัวเราไปแยกไปคอกอีกคอกหนึ่งนะครับนี่ครับ อันนี้ก็แยกอันนี้ยกคอกเดียวกันนะครับมันเป็นโรคนะครับรักษา รักษายังไงครับผม อ่าที่เป็นมาเจ็ดมือที่มันดีขึ้นแรกๆมันเป็นยังไงครับ
แรกๆนี่คือ เป็นตุ่มเป็นตุ่มแล้วก็ ตุ่มบ่หลายนะ
ตุ่มบ่หลาย
ตุ่มบ่หลายเพราะตาให้หมอมาฉีดยา ขึ้นหลายเลย ขึ้นเต็มโตเลย
ขึ้นหลายเลยฉีดยายังครับ
ฉีดยา สามเข็ม
ยายังครับผม
น่าจะเป็นยาแก้แพ้ แก้ ยังถามถามเขา อ่าเท่านี้เขาว่าเป็นยาแก้แพ้
อ๋อพอดีไปช่วงไปซื้อมาเนี่ยมันมีอาการไหมครับหรือยังไงครับ
ตอนไปซื้อมาผมมีอาการเลยครับงามขาว
อ๋อ งัวตัวนี้เป็นงัวที่งามนะครับรูปร่างดีนะครับ ตอนนี้ก็ไหนคือว่ามันบวมมันบวมอยู่ไสครับ
ได้สามมือบวมทั้งสี่ตีนเลย
บวมทั้งสี่ตีน อ่าปูว่าจะยังไงบัดนี้เอาเอายังให้มันกินขั้นแรกที่มันบวมนี่เขาเอายังให้มันกินมันยังสิเศร้าทุเลาครับ
บวม อืมเอายาแก้อักเสบ
ยาแก้อักเสบเด้อพี่น้อง
ยาแก้อักเสบคนเฮานี่ล่ะคิดว่าเป็นตัวเฮาเลยไหม
รักษาคือคนนี่แหละเนาะ
รักษาคือคนเลย
รักษาตามอาการ
รักษาตามอาการคือคนเลย
อันนี้มันกินยาได้แล้วมั้งครับเนี่ย
กินยาได้แล้ว
สีส้นหัวเจ้าของอย่าส้นกันเด้อเอานี่ผมผ้ายางมึงรอบๆมันนี่ตกใจอย่าตกใจแลนตามกันเด้อ
เมื่อวานนี่ลุกบ่ได้เลยครับ
อ่าเมื่อวันที่แล้วเมื่อวานนี่เนาะลุกบ่ได้เลยเลยครับพี่น้อง
ลุกบ่ได้เลยขาซี่ขานี่บวมหมดมื้อนี้เหลือขาเดียว
ถ้าเสียงดังว่าชัดเจนคือกันกะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องพอดีไม่บ่ได้เตรียมมาครับพี่น้อง
ที่
ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับผมปู
ตัวนี้ซื้อมาสามหมื่นกว่า มีทอง
อ๋อนี่ทองนะเป็นว่าครับเนี่ย
มีทองนำ
อ๋อตัวนั้นทองวะครับ
ตัวนั้นก็มีทองคือกัน
ตัวนั้นก็มีทองคือกันเอาซื้อทองซื้อตัวตีตัวอีกตัวหนึ่งอยู่คอคุณกับทองคือกัน
ก็ทองคือกัน
โอ้คือโชคดีเถอะเรียกเอาแต่มันหมาหนึ่งสี่เลยเนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็ดวงบ่ดีเลยพี่น้องมันมาแล้วกะที่จริงช่วงนี้เขาก็หาห้ามขนย้ายสัตว์นะครับห้ามเคลื่อนย้ายเพื่อเป็นการ อ่า บ่บ่ให้โรคเชื้อโรคมันแพร่กระจายนะครับให้มันระงับนะครับเขาก็ พ่อแม่พี่น้องที่ฟาร์มงัวที่เลี้ยงงัวนะครับเกษตรกรเขาก็ซอยกันป้องกันนะครับอันนี้เราก็ บ่ซื้อเพิ่มแล้วครับเพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะครับการรักษาตามอาการ คิดว่าอีกว่าจากมือจังสีเศร้าเนี่ยครับปวด
คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
บ่เกินสี่ห้ามื้อดอก
บ่เกินสี่หามือเนาะ
เพราะว่าอาการมันดีขึ้นซุมื้อนะ
เพราะว่าเริ่มกินหญ้ากินอ่า ยางได้
เออ <laughs> นี่ครับผม เออก็ดีใจน้ำนะครับดีใจน้ำ
ส่วนเอาเจ้าของพุ่นแหล้ว
ผู้ใดเลี้ยงที่เป็นแล้วก็รักษาหายก็ยินดีน้ำดีใจน้ำเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันเป็นก็ป้องกันนะครับส่วนผู้ที่ เป็นแล้วงัวตายไปก็ขอแสดงความเสียใจน้ำเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องที่เลี้ยงงัวเฮาสุผู้สุคนนะครับเดี๋ยวผมพามือไกลครับมันหายบ่เนาะนี่
บ่ให้เมื่อเมื่อหูเมื่อหู
บ่หายบ่หาย นี่ครับมันก็เป็นตุ่มแต่มันตุ่มมันดีขึ้นแล้วนะพี่น้องนะครับก็เห็นชัดเจนเดี๋ยวผมซูมให้เดี๋ยวผมซูมให้มึงนะครับ
อันนี้คือคือดีขึ้นแล้ว
ฟืบนี่ครับ สังเกตได้นะมันเอาหัวมาบังจ้อย นี่ครับ
จุ่มอยู่คอมัน
ตุ่มอยู่ข้อนี่ครับนี่ชัดเจนเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ตุ่มก็เริ่มยุบแล้วนะครับ ให้แต่ยาแก้อักเสบอย่างเดียวดิ
ยาแก้อักเสบยาอ่า
ยาเขียว
ยาเขียวไงบ่
ยาเขียวไง
อ่า
อ่าพี่น้องนะครับขั้นแรกก็คือยาแก้อักเสบรักษาตามอาการแล้วก็ยาเขียวไงการรักษาคือคนเฮาเป็นไข้นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
คิดว่าคือคนเฮาเลยเอาให้ฮอดยาพารา
อ่า ให้ยาพาราน้ำเป็นไข้นะครับพี่น้อง อ่าตามหลักวิชาการเขารักษาจังไดก็ว่ากันอีกแบบนึงนะครับตามปศุสัตว์แต่ว่าตอนนี้วัคซีนมันยังบ่มีมาแจกคือจังมือปากเท้าเปื่อยนะครับ เกษตรกรที่เลี้ยงงัวก็ แนะนำนะครับก็ หาซื้อมาฉีดเอานะครับแต่ว่าคอกของผมก็ฉีดแล้วนะครับพี่น้องฉีดป้องกันนะครับ กะราคาจักบาทกะไปหาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันกะสิ ค่อนข้างสูงแน่ช่วงนี้เนาะรัฐบาลยังบ่ทันมีมาแจกจ่ายจำหน่ายกะอยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับพี่น้อง ครับผม อากอนล่ากันไปคลิปนี้นะครับ อาจจะลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ทุกการติดตามนะครับ คือกำลังใจสุดแสนพิเศษนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับให้กับพวกเขานะครับเรรัน channel เรื่องงูงัวควายๆนะครับ เดี๋ยวกะจังไดสิเก็บภาพ คลิป ของฟาร์มต่างๆมาฝากนะครับ อัปเดตนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงโรคระบาดนะครับ อ่าจังใดกะมีคุ้ยก็สิเอามาฝากนะพี่น้องคลิปคุ้ยเดี๋ยวสิไปถ่ายอยู่จังน้อยบุญละเด้อ อันนี้งางานี่มาจากแปลงปลูกป่ะครับ หรือมาจากไสครับเนี่ย
ยาเนี่ยมาจากในบ้าน
ในบ้าน แปลงข้างหลังแปลงปลูกเนาะครับเนาะปลูกไหม
แป้งปลูกกำลังสิเกิด
กำลังสิเกิดครับผม
เตรียมไว้
นั่นครับอันนั้นกับทีมงานนะครับถอดเสียนะพี่น้องหัวหลายๆเด้อพี่น้อง นี่เมืองมึงตัวนี้พี่น้อง โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ท้องอันนี้ท้องท้องใหญ่แล้วนี่ใกล้ออกแล้ว
อันนี้ใกล้ได้กินน้องแล้ว
ใกล้ได้กินน่องแล้วอีกโดนปันไหนเนี่ยครับที่ออกอีกประมาณเขาบอกว่าประมาณ
อีกประมาณจักสี่เดือนเนี่ยล่ะ
สี่เดือน
น่าจะประมาณสี่เดือน
อ่าสี่เดือนนะครับผม คอกคอกนี่เฮ็ดเมื่อหลายบันไดนะครับคอกจังสี่นะครับ
คอกนี่ไม่ เสานี่ของเจ้าของ ซื้อแตะเหล็ก หมดหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ประมาณหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด อ่าเดี๋ยวผมสิพามาอัปเดตคอกนะครับ คอกถือว่ามาตรฐานมากเลยเมื่อเมื่อเท่าไรก็งบทั้งหมดหมดเท่าไรก็ปู
ซื้อเหล็กหมดหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดรวมทั้งหมดแล้วหมดประมาณจากหมื่นครับ
อืมประมาณหมื่นเก้า
หมื่นเก่าได้พี่น้องเดี๋ยวอันนี้มึงขันต้นไปก่อนนะครับ
แต่ร่วมค่าสร้าง
รวมค่าสร้างน้ำ มาตรฐานครับถือว่าโอเคมาตรฐานนะครับ ครับผมพบพ้อกันคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันสำนี้นะครับสวัสดีครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ป้องกันนะครับ พี่น้องกะนะครับ โรคพวกนี้มันเป็นพาหะนะครับนำพวกอ่าที่กินเลือดนะครับ พวกยุงพวกเห็บพวกไล่นะครับ แมงวันนะครับ ปิดไฟฉีดยาป้องกันพ่นป้องกันก็ได้นะครับกะซอยได้นะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะขอลากันเพียงสำนี้นะครับบ๊ายบาย